สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานคำสั่ง scanf กันนะคะ วันนี้เราจะใช้คำสั่ง scanf โดยที่เราจะหา กระแสนะคะ เงื่อนไขก็คือ หนึ่ง รับชื่อผู้ใช้งานนะคะ สอง รับค่าแรงดันจากผู้ใช้งาน สาม รับค่าความต้านทานจากผู้ใช้งาน สี่ แสดงผลนะคะ โดยจะมีชื่อผู้ใช้งาน และค่าแรงดัน แล้วก็ค่าความต้านทาน แล้วก็กระแสที่เราคำนวณได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราทำการประกาศตัวแปรขึ้นมานะคะ ตัวแปร char นะคะ อยู่ในห้องที่มีชื่อว่า name นะคะ ใช้ร่วมกับ เปอร์เซ็นต์ s นะคะ รับได้เป็นชุดข้อความเลยนะคะ แล้วก็ เป็นเลขกำหนดตัวอักษรนะคะ ตรงนี้ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นเลขหกนะคะ เราก็จะใช้ได้แค่หกตัวอักษรนะคะ ต่อมาประกาศ ตัวแปร int นะคะ อยู่ในห้องที่มีชื่อว่า แอล หนึ่ง และ แอล สอง นะคะ อันนี้จะแยกเป็นสองห้องนะคะ แต่มันเป็นคำสั่งเดียวกัน เราสามารถ ใช้คอมมานะคะ แล้วก็ประกาศอีกห้องหนึ่งได้นะคะ คำสั่ง int นี้เป็นเลขจำนวนเต็มนะคะ อันนี้เป็นคำสั่งแสดงผล ชื่อ ผู้ใช้งานนะคะ เราก็จะพิมพ์ ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ต่อมาเป็นคำสั่ง scanf นะคะ ใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ s นะคะ มันจะรับ ได้เป็นชุดข้อความนะคะ แล้วก็ห้องที่มีชื่อว่า name ที่เราทำการประกาศไปนะคะ อันนี้นะคะ เป็นคำสั่งแสดงผลค่าแรงดันนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นคำสั่ง scanf นะคะ ใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ d นะคะ แล้วก็ อยู่ในห้องที่มีชื่อว่าห้อง แอล หนึ่ง นะคะ ส่วนอันนี้เป็น คำสั่ง printf นะคะ แสดงค่าความต้านทานนะคะ scanf เราก็จะใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ d เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อยู่ในห้องที่มีชื่อว่า แอล สอง นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นคำสั่ง แสดงผล ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ที่เราพิมพ์ไป มันจะรับค่ามาแล้วก็มาเก็บไว้ใน ห้องที่มีชื่อว่า name แล้วตรงนี้มันก็จะแสดงผลจากห้องที่มีชื่อว่า name นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันจะแสดงผล ค่าความ ค่าแรงดันนะคะ บรรทัดนี้ ส่วนบรรทัดนี้มันก็จะแสดง ค่าความต้านทานนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดงกระแสที่เราคำนวณ ได้นะคะ เรามาคอมไพล์กันดูนะคะ อันแรกนะคะ มันก็จะให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างเป็นชื่อเรานะคะ อันที่สองเป็นค่าแรงดันนะคะ เลขจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันที่สามค่าความต้านทานนะคะ เลขจำนวนเต็มเหมือนกัน นี่นะคะ ตรง your name มันก็จะแสดงผล จะแสดงผลที่เราทำการพิมพ์ลงไปก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะเก็บไว้แล้วก็มาแสดงผล voltage ก็เหมือนกันนะคะ resistance ก็เหมือนกัน ส่วนอันสุดท้ายนะคะ มันจะเป็นกระแสที่เราคำนวณได้นะคะ จะเป็นศูนย์แอมแปร์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ